จัสโก้เพท
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับช่องจัดโก้เพชรอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับช่างบาสนะคะ ช่าง grooming ของโรงพยาบาลสัตว์จัดโก้รัชดาค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็เริ่มคำถามที่ว่าพี่บาสทำงาน grooming มานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ตอนนี้ก็เกือบจะ2 ปีแล้วครับผมพอเรียนจบครับก็พยายามหาสิ่งที่ตัวเองชอบก็เลยลองไปทำคาเฟ่สุนัขก่อนนะครับผลนะครับก็เลยไปเรียนเพิ่มแล้วก็มาทำที่นี่เป็นที่แรก
ปกติเนี่ยถ้าน้องหนึ่งตัวเนี่ยเขาอาบน้ำนี่เราต้องทำอะไรกับเขาบ้างคะ
ที่โรงพยาบาลสัตว์จัดโก้นะครับก็จะมีเวชระเบียนนะครับคอยต้อนรับแล้วก็ถามลูกค้าว่าลูกค้าพาน้องมาทำอะไรนะครับก็อาบน้ำอย่างเดียวหรือว่าอาบน้ำตัดขนพอเมื่อถามลูกค้าเสร็จนะครับก็จะส่งไปที่คุณหมอคุณหมอก็จะทำการตรวจเบื้องต้นนะครับว่าสุนัขน้องแมวแข็งแรงดีหรือเปล่ามีปัญหาสุขภาพร่างกายโรคหัวใจไหมอย่างนี้ครับเมื่อคุณหมอตรวจเสร็จก็จะส่งต่อมาที่แผนก grooming
ก็คือว่าที่นี่ของจัดโก้เวลาที่ก่อนอาบน้ำจะต้องผ่านมือคุณหมอก่อนใช่ไหมคะคุณหมอจะต้องตรวจก่อนเนาะ
ใช่ครับผมพอขึ้นมาแผนก grooming นะครับช่างก็จะดูใบที่เวชระเบียนเขียนว่าน้องมาทำอะไรบ้างอาบน้ำตัดขนอันดับแรกช่างก็จะทำการตัดเล็บเช็ดหูก่อนอาบน้ำไปเป่าขนแห้งแปรงขนเสร็จเป่าแห้งแล้วก็มาไถอีกทีรอบสองเพื่อเก็บความละเอียดแล้วก็แต่งทรงให้น้องสวยงามครับโดยประมาณก็ใช้เวลา2 ชั่วโมงครับ
ตัวหนึ่งอาบน้ำตัดขนใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็อาบน้ำอย่างต่ำก็1 ชั่วโมงถ้าเกิดอาบน้ำตัดขนก็2 ชั่วโมงครับ
แล้วถ้าเป็นตัวเล็กกับตัวใหญ่อย่างน้องตัวใหญ่นี่ใช้เวลานานบวกเข้าไปอีกไหมคะ
น้องดื้อหรือเปล่าครับแล้วก็ขนสภาพขนเป็นยังไงถ้าเกิดขนก็จะมีเป่าแห้งไวแล้วก็เป่าแห้งช้าครับอยู่ที่ขนของสุนัขแต่ละสายพันธุ์
สมมติว่าถ้ามีลูกค้าพาน้องหมาอายุประมาณ1เดือนถึง2เดือนเข้ามานี่สามารถอาบน้ำได้เลยไหมคะ
อ๋อน่าจะยังอาบไม่ได้นะครับผมเพราะว่าน้องเด็กเกินไปต้องอย่างแรกก็คือแผนก grooming จะผ่านมือคุณหมอก่อนอยู่แล้วครับคุณหมอจะให้คำแนะนำก่อนเป็นอันดับแรก
ก็คือว่าที่ใส่ใจมากๆแม้กระทั่งการอาบน้ำก็คือคุณหมอจะต้องทำการตรวจให้แน่ใจก่อนว่าน้องไม่ได้ป่วยน้องไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรถึงจะอาบได้นะคะ
ใช่ครับ
น้องหมาน้องแมวจริงๆแล้วสามารถอาบน้ำได้บ่อยแค่ไหนคะ
ก็อย่างต่ำก็สักเดือนละครั้งสองครั้งก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม
ถ้ามีลูกค้าเพิ่งจะเริ่มรับน้องมาเลี้ยงอย่างน้องหมาน้องแมวค่ะเขาจะต้องเริ่มอาบน้ำได้ที่อายุประมาณเท่าไหร่คะ
อย่างแรกขั้นต่ำก็น่าจะประมาณ3 เดือนนะครับแล้วก็ควรได้รับวัคซีนเข็มแรกก่อนร่างกายยังอ่อนแออยู่นะครับก็เพื่อความปลอดภัยของน้องตัวน้องเองนะครับก็แต่ต่ำก็น่าจะ3 เดือนครับก็ถ้าเกิดน้องสกปรกนะครับเพิ่งมาจากฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยน้องมีอึมีอะไรติดเปื้อนก็ อย่างแรกก็เอาน้ำชุบหมาดนะครับแล้วก็เช็ดตัวน้องทำความสะอาดก่อนแค่นี้ก็ได้ครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เริ่มพาน้องมาอาบน้ำตั้งแต่เด็กนะครับน้องจะได้มีความคุ้นชินกับการอาบน้ำ grooming นะครับน้องจะได้ไม่หวาดกลัว
น้องหมาน้องแมวจริงๆต้องอาบน้ำบ่อยขนาดไหนคะ
ก็น้องหมาอย่างต่ำก็สักประมาณสัปดาห์ละครั้งก็พอนะครับถ้าเกิดอาบบ่อยน้องอาจจะแบบมีทำให้ผิวแห้งเกิดปัญหาเรื่องโรคผิวหนังได้ส่วนน้องแมวก็อย่างต่ำก็สักประมาณเดือนละ 1-2 ครั้งเพราะว่าแมวจะเป็นสัตว์ที่รักความสะอาดอยู่แล้ว
ทำไมช่วงที่น้องหมาน้องแมวได้รับวัคซีนเราถึงห้ามอาบน้ำเลยคะ
ก็นี้อ้างอิงจากคุณหมอนะครับก็เมื่อน้องฉีดวัคซีนระยะเวลา7วันแรกนะครับน้องจะมีสุขภาพร่างกายที่ยังอ่อนแออยู่อาจจะมีไข้แล้วก็ภูมิคุ้มกันตกเมื่อมาอาบน้ำมีความเย็นก็อาจจะทำให้น้องป่วยได้อย่างแรกอาจจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์นะครับผมที่บ้านลูกค้าอาจจะไม่เพียงพอในการใช้อาบน้ำสุนัขน้องแมวของลูกค้าเองนะครับก็จะมีเช่นกรรไกรตัดเล็บหวีแปรงไดร์เป่าขนไดร์ไล่น้ำแชมพูหรือว่าอะไรที่ใช้ในการอาบน้ำนะครับผมจะมีหลายอย่างก็อีกอย่างที่สำคัญนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของเวลานะครับซึ่งการอาบน้ำของสุนัขน้องแมวอาจจะเกิดความยุ่งยากนะครับที่บางตัวอาจจะขนยาวอาจจะแห้งยากแล้วก็น้องแมวอาจจะไม่ชอบการอาบน้ำนะครับอาจจะมีการหนีการกระโดดหรือว่าการขวัญทำให้ลูกค้าเกิดความบาดเจ็บนะครับถ้าเราอาบเองการเป่าสุนัขขนยาวทำให้ขนไม่แห้งทำให้เกิดปัญหาผิวหนังต่อมาของสุนัขน้องแมวได้ครับ
อย่างกรณีที่เจอน้องหมาน้องแมวดุๆแล้วแบบเจ้าของอยากให้อาบน้ำอะค่ะที่นี่มีการใช้ยาสลบในการอาบน้ำให้ไหมคะ
ก็ต้องเรียนนะครับว่าที่โรงพยาบาลสัตว์จัสโก้จะไม่มีการใช้การวางยาทุกกรณีนะครับหากสุนัขและน้องแมวของลูกค้าดื้อดุก็สามารถนำมาลองอาบที่นี่ได้เลยครับผม เพราะช่างที่นี่เคยรับมือน้องหมาน้องแมวที่ดุมาเยอะแล้วครับ
คำถามสุดท้ายแล้วนะคะเคยโดนน้องหมาหรือน้องแมวกัดขณะที่ทำงานไหมคะ
ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของสายอาชีพนี้นะครับผมก็จะเจอน้องหมาน้องแมวที่ดุบ้างนะครับโดยเฉพาะน้องแมวนะครับซึ่งแมวจะเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบการบังคับนะครับแล้วก็จะมีความหวาดกลัวได้ง่ายและหลายตัวอาจจะไม่ชอบการอาบน้ำการไถขนที่ต้องจับบังคับนะครับก็ทำให้น้องดุแล้วก็มีการตบการกัดของช่างได้นะครับผมถึงจะประสบการณ์เยอะแค่ไหนก็ไม่รอดพ้นมือของน้องครับเพราะว่าน้องตบไวมากยิ่งกว่าทีมชาติวอลเลย์บอล โอเคครับเราจะพาไปดูการทำงานของแผนก grooming โรงพยาบาลสัตว์จัสโก้กันนะครับไปกันเลย โอเคครับสำหรับถ้าเกิดน้องขึ้นมาในแผนก grooming แล้วนะครับจะมีใบที่เวชเขียนข้างล่างนะครับว่าน้องมาทำอะไรบ้างสำหรับตัวนี้จะเป็นอาบน้ำตัดขนนะครับก็จะตัดตามทรงที่ลูกค้าสั่งนะครับผมขั้นตอนแรกจะเริ่มจากการตัดเล็บเช็ดหูก่อนนะครับแล้วก็เริ่มไถครับผม
A few moments later.
ทางโรงพยาบาลจะมีแชมพูสูตรพิเศษนะครับ ซึ่งมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็สำหรับสูตรสุนัขที่ผิวแพ้ง่ายนะครับผม โอเคครับ เมื่อเราตัดเบื้องต้นแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนอาบน้ำกันนะครับ ครับผมในขั้นตอนอาบน้ำนะครับ เราจะมีบริการพิเศษนะครับ คือการบีบต่อมก้นของน้องนะครับผมซึ่งจะเป็นต่อมที่อยู่บริเวณก้นนะครับ ที่จะมีกลิ่นเหม็นนะครับ ที่น้องจะปล่อยออกมาตอนที่น้องเกิดอาการหวาดกลัวและตื่นเต้นนะครับผม
A few moments later.
โอเคครับเมื่อเราอาบน้ำเสร็จนะครับ เราจะมาถึงขั้นตอนการเป่าแห้งนะครับ ผมก็ เราจะใช้ผ้าขนหนูนะครับ เช็ดน้องเบื้องต้นให้น้องแห้งหมาดที่สุดนะครับ ผมแล้วก็ จะใช้เครื่องไล่น้ำนะครับ เพื่อให้น้องแห้งไวที่สุดนะครับผม โอเคครับ เราจะเริ่มการเป่าแห้งกันเลยนะครับผม โอเคครับ แล้วเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผมเมื่อเราเป่าแห้งแล้วนะครับ ผมก็จะมาถึงขั้นตอนการตกแต่งทรงรอบสุดท้ายนะครับ ผมให้น้องสวยงามนะครับ ต่อไปเราก็จะรอให้เวชระเบียนมารับน้องส่งให้เจ้าของคืนกลับบ้านไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับข้อมูลเบื้องต้นสำหรับการอาบน้ำตัดขนนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆเพื่อนำเสนอต่อไปนะครับบ๊ายบาย